หาได้ก็บ่แม่นว่ากินผู้เดียวเด้พี่น้องหลายคน เบิ่งแหน่ ของอีพ่อวงของอีพ่อหางใหญ่วงของอีแม่อีกสองวง
มัม
ไหนจะ ทุกอย่างรายจ่ายเยอะแยะคือกันแม่นหาได้ก็มีรายจ่ายเพราะว่าลูกเต้าเขาเจ้าถนัดทางนี้เนาะเขาเจ้าถนัดทางเต้นกินลำกินพี่น้องบ่ค่อยบ่ได้บ่ได้เครียดเลยผู้ใดว่าบ่ค่อยเต้นกินลำกินนี่แม่นอีหลีของแท้เลย
เอา
เต็มร้อยเลย ถ้าบ่เต้นเพิ่นก็บ่ให้เงิน
เอา
<laughs> ถ้าบ่ลำเพิ่นก็บ่จ่ายเงิน <laughs> แม่นบ่เจ้าว่า อันนี้ก็สิเด็กน้อยมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดความม่วนความซื่นให้หมู่เจ้าเถอะเอ้ยมาเป็นสาวแต่บ่แน่ยาย แยกก้อดูหลายแยกคุ้มได้เสียผ้าก็หลายสองคนนี่ว่างั้นน่ะ เป็นไหนก็
เอาเจ้าว่าก็ขึ้น
เอาก้อก็ก้ออยู่ <laughs> เดี๋ยวไปเฮ็ดเสียผ้ากันอยู่ยกงกอยู่พุ่นน่ะ นอนตื่นไปหมู่เจ้าเมื่อคืนนี่คนก็หลายหลายเด้อยู่โลตัส แสดงว่าจะเอาพ่อไปส่งไว้ จะเอาพ่อไปน้ำ ไป สนามบิน ส่งอีพ่อสนามบินแล้วจังสิเลย อีพ่อคุณพ่อสิบินเอาที่แรกสิบินกับยา วันนี้อีพ่อสิบินผู้เดียวเอาก็ซื้อตั๋วแล้วคือว่าเราบินนะเพิ่นเนาะ ซื้อตั๋วแล้วดิ ถ้าซื้อตั๋วมันสิ เออ ใส่สุด ใส่สุดนี่เป็นสาวเหรอ อ้ายมึงเนี่ย ใส่สุดนี่ไหมพี่น้องเป็นสาวเหรอ นะมันอยู่กับยาคน ผ้าห่มเฮาเอาขึ้นไป
เป็นแล้ว
ข้างล่างมันอย่างนั้นบ่แม่นติ
บ่แม่น
เอาหมอน หมอนเลย นั่นน่ะหมอนน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะหมอน น่ะหมอนเขาเออนั่นแหละ มีอะไรอีก ที่ยังไม่เอา
หมดแล้วเพียงพอแล้วบ่บ่มีหม้องไว้
ไม่หมอนให้เด็กนอนไง เวลาเฮาใส่แขนนังเสีย เมื่อคืนนี่ข่อย
มีอันเดียว
เออกระเจ้ามาเดียวเนาะ ที่หลังจะต้องเอามาคู่นะ
บ่ได้เอามาเด้
เอาแล้วอยู่รถได้ไงอะ
บ่ได้เอามา
เอามาเจ้าคอยเห็นเจ้าเอามาวันแรกเลย หมอนเด็กสองเต้านั่นแหละอยู่ในห้องนอน
บ่ได้แตนก็บ่ได้เอามา
เอาแล้วใครเอามา
แล้วอันนี้อันนี้บ่แม่นมันอยู่กรุงเทพติ บ่ได้เอาขึ้นเด้
ไม่มันขึ้นมากับรถ ค่อยเห็น ค่อยพูดด้วยตามจริงเราไม่ต้องเถียงกัน
เออ
เจ้าเอาขึ้นมาบนรถแล้วเจ้าก็ให้เด็กคนนี้นอนมาบนรถค่อยเห็นจ้า เออเจ้าอาจจะลืมก็ได้ ค่อยก็เลยให้ซัก เออ ค่ะค่ะ
เนี่ยเดียว
กวินวิทย์ เออก็เอามาอันเดียวเพราะว่าเจ้าเจ้าให้เด็กนอน วันนั้นเอามารถใหญ่เนาะรถตู้ใหญ่มันก็เลยคันใหญ่
ทำไมรถคันขาว
แมน ยายบีแล้วสับสนรถพี่น้องมันหลายคันหลาย
คือเฮาคือเฮาหลายบ้านน่ะนะ
อ่า เดินทางปลอดภัยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ทุกกำลังใจ ยากหน่อยกับมีคนหักนะเด้อพี่น้องหักหลายอยู่ได้เนาะหักหลายก็ผู้สั่งอยู่ได้เนาะ มันก็สิมีบวกกับลบนะคะพี่น้องขอให้บวกหลายๆเด้อคือยายแตนเนี่ยยายแตนบวกเด้ บางที คนว่าจังสั่นจังสี่ก็โอ้จะไปคิดอีหยังเนาะเฮาก็ต้องบวกไปก่อนล่ะพี่น้องจักแม่นหยังสิเกิดขึ้นล่ะ ก็ยังว่าข่อยยังเว้าอยู่ข่อยยังว่าตื่นขึ้นจังว่ายัง นอนหลับก็ซ้ำตายล่ะ บ่เมียขึ้นจังว่ายังก็สั่นเพิ่นสิว่าไหลตายติ อีหลามาขอดาวให้ยายไหมแน่ดาวจากดวงอยู่ เดินทางปลอดภัยค่ะลูกเต้าก็ไปน้ำรถน้ำลายายก็ห่วงทั้งแอนทั้งบ่อยทั้งทุกคน คุณพระคุณเจ้ารักสมรักษาลูกหลานเด้อ ในไกลหักเลยจ้าขอบคุณค่ะ เล่นอยู่ ผู้หนึ่งไปกับยาอยู่ข้างนอก หัดยาถ่ายคลิป <laughs> แล้วก็ถ่ายเป็นอยู่ ยายบีก็สวยขึ้นเนาะว่านะคะเจ้าว่า บ่สวยจังไดใส่ครีมตลับแล้วแพงคือหยัง ยายแตนยังบ่กล้าใส่เลยครีมครีมอีบี ครีมหน้าขาวแล้ว บวกค่ะบวกพลังบวกอย่างเดียว เฮามาเบิ่งความเติบโตของเด็กน้อยสองคนนี่เพียงว่าเขาสิจั่งใด เฮาทำบุญนี่นี่พี่น้องมุเจ้าทำบุญนี่บุญกองใหญ่ซ้ำนี่นี่เห็นบ่นี่ ชีวิตน้อยๆสองชีวิต เอามาให้เฮาเลี้ยงนี่ถือว่าได้เฮาก็ได้บุญคือกัน พี่น้องทุกคนซอยกันผู้ละห้าละสิบซอยกันอยู่นี่ก็ได้บุญนำกัน สาธุเด้ออยู่ดีมีแห้งหมดทุกคนเด้อ สิไปหายายหนูแล้วไม่ยายหนู คือฮอดข่อยแล้ว ขอบคุณดาวห้าสิบดวงค่ะมาแล้ว ดาวมาแล้ว ขอบคุณจ้า แม่นค่ะยายแต่ก็สิเว้าจังซี่ล่ะยายแตนเว้าอยู่ ข่อย คันมันอยู่น้ำข่อยคือคักๆหลานพะนะวะอันนี้อยู่น้ำเจ้าพะนะวะ เจ้าเว้าดูปากดูพะนะวะโอ้ยข่อยปากเป็นจังไดได้แม่แม่จูกลับก่อนเด้อ อัน อยู่น้ำเด็กหน่อยไหมพี่น้องมันต้องสอนให้เขาแบบเว้าเป็นซะก่อนดาวค่ะส่งดาวให้แล้วขอบคุณค่ะส่งดาวกลับอีสานนะคะพี่หลานนะคะพี่น้อง <laughs> วิตวิตเออวิตามิน อะไรนะเม็ดหนึ่งอ่ะเขาคุณแม่บอกว่ากินได้เม็ดเดียว วิตามิน เดี๋ยวเอาอะไรดีนะ อ๋อไปเอาขนมขึ้นรถหมดแล้วใช่ไหม
ขึ้นหมดแล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยนาอาร์ตมาแล้วนาอาร์ตมาแล้ว
มินมิน
อาร์ตมาแล้วนาอาร์ตนอนอิ่มบ่ อาร์ตบ่อิ่ม อู้ไปแล้วไปแล้วหยอกกันหยอกกันเอาไปไปไปหยอกกันกัน นี่จ้าลูกชาย ลูกชายอาร์ตโอ้ย <laughs> ชี้ขา อ่านวดนวดให้นาอาร์ตได้ลูกนวดให้นาอาร์ตเร็ว อึดอึดอึดเออเอ้ยนวดนวดเออนวดให้นาอาร์ตเร็ว
คือจะเออเลย
สะเอิดดี ขอดาวคนวะ ขอดาว
ขอดาวยัง
ขอดาวหรือยังลูก
ขอดาวยัง ขอดาวไป เออ
ชอบวิธีการเลี้ยงหลานของยายแตนขอบคุณค่ะ
เออ เออ
เราก็เลี้ยงแบบให้เขาเป็นไทยมั่งลาวมั่ง ภาษาอังกฤษมั่งกินข้าวเหนียวกินข้าวเจ้าด้วย <laughs> เขาต้องทำเขาต้องกินเองแล้วเขาต้องกินเป็นทุกอย่าง ทำมันสิแล้วแต่เหตุการณ์บางทีเขายากวุ่นวุ่นวายเขาก็ต้องป้อนถ้าเขาอยู่บ้านแบบไม่มีอะไรก็หัดเขา เนี่ยยายแตนหัดแปรงฟันหัด หัดทาครีมหัดทาครีมเองแล้วก็เวลาอาบน้ำยายแตนก็จะหัดให้เขาแบบ อ่าถูสบู่เองยังจะเฮ็ดเอง เหลือแต่ ไทยนี่แหละเออห้างเทียเขาห้างเทียก็บอกห้างเทียก็บ่บอก ก็ภาษาเขาเนาะเขายังเว้าว่าท่านได้เก่ง แต่ถือว่ามัน ความคิดของเด็กหน่อยสองคนนี่เร็วอยู่ เอออันนั้นไหนเตาเบอรี่อ่ะกินเตาเบอรี่จ้าจ้าก่อนที่ยาย ยายเอาของให้เด็กเอาโอเคเออ จ้าจ้า
เสียงกัน
แม่สีนวลกลับขอนแก่นวันนี้เหรอคะจ้าตื่นละบ่ <laughs> มันยามก็ตื่นเฮาเฮาบ่ได้นอนนั่น อันอันหลายเด้เนาะ มัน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 อายุหลายแล้วเฮาก็เริ่มแบบนอนแต่ละสองสามชั่วโมงเฮาก็หูเมียแล้ว ถามน้องอาร์ตก่อนว่านอนซื่นไป <laughs> โค้มคืนตอนนั้นเขาเอิ้น เขายักหน้านี่ว่าท่านได้อิ่มนี่ เอฟ ซี เสื้อสีชมพูป่ะนะ <laughs> เอฟ ซี เสื้อสีชมพู คุณหมอ คุณหมออยู่บุรีรัมย์ <laughs> เดินทาง
เดี๋ยวเราได้เราซื้อมาฝากกัน
เด้
อยู่บุรีรัมย์
เออ เออ เดินทางปลอดภัยค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณยายที่อยู่เยอรมันที่อยู่อเมริกาที่อยู่ ทุกๆจังหวัดทุกๆประเทศ ทั่วประเทศเลยที่รักเต้าแฝด เสื้อผ้าสวยๆที่ใส่อยู่ขนมที่กินอร่อยๆนะม่วนคนกินมามับจุกหูเจ้าเบื้องปาก เบื้องปากนั่งคันได้กิน ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาชมมากดไลค์กดแชร์ให้แม่แตน ขอบคุณที่รักน้องแอนน้องบอยนะคะที่รักทุกน้องอาร์ตด้วยขอบคุณค่ะ วันนี้จะเดินทางกลับไปหายายหนูแล้ว คิดถึงยายหนูแล้ว